สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับช่องแมคคุกกี้ครับผม หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามเรามาเสมอมาครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงคลิปอย่างเป็นทางการ มาได้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีกลุ่มที่ไว้เผยแพร่ข่าวสารแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนครับ ชื่อว่ากลุ่ม RU News เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไม่ได้เป็นวิเคราะห์ข่าวสารหรือว่าข้อมูลอะไร เพราะว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าไม่ได้เตรียมข้อมูลเชิงลึกอะไรมา เพียงแต่ว่าวันนี้นั้นก็จะเป็นการลงคลิปให้ทุกท่านทราบว่าเราจะเริ่มกลับมาทำคลิปแบบจริงจังอีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ารอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ขออภัยในเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างนอก แล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งจะมีเวลาว่างในการจะมาทำคลิป แล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาอะไรต่างๆครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ซึ่งก็ขออภัยมาณที่นี้ ณ ขณะนี้นั้นสงครามรัสเซียยูเครน หรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศรัสเซียและยูเครนนั้นดำเนินการมาถึงปีที่สามใกล้จะเข้าปีที่
Уникальный принцип вообще для применения, да, это,
สี่เข้าไปอีกแล้วครับ
эта мина производилась в сорок четвёртом году,
สถานการณ์โดยรวมในช่วงนี้นั้นก็คือทางฝ่ายยูเครนและรัสเซียนั้นต่างก็ตรึง
после
กำลังในพื้นที่กันเป็นส่วนใหญ่ครับ
чего он был снаряд
ส่วนใหญ่ในที่นี้คือก็ตั้งแต่เคอร์ซันไล่มาจนถึงโดเนส
минами. Обратите внимание на
แล้วก็ เลื่อนไปจนถึงซูมี่นั่นเอง
географию.
เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นั้นหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์
Британия,
ของสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
Германия,
ก็ได้ทำการลดความช่วยเหลือของกับทางยูเครนลงอย่างมีนัยสำคัญครับทำให้
мина, США, США, США,
ทางยูเครนนั้น
Испания.
มีเวลาจำกัดในการ ทำสงคราม
Тоже достаточно интересный образец.
แล้วก็ทรัพยากรอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนกับช่วงต้นๆสงครามนั่นเอง
В исполнении с вот этой крышкой
ในที่นี้ ก็ยังไม่รวมถึงสปอนเซอร์อะไรอื่นๆอย่างยุโรปหรือว่าอังกฤษฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ครับ
усилие срабатывания
ซึ่งก็มีการสนับสนุนอยู่เป็นปกติครับ
количество крышки усилие срабатывания составляет пять килограммов
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ
Является
ทางกองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการบุก
разведчика, вытаскивать
กดดันของกองทัพยูเครนในภูมิภาคซูมี่แล้วก็ในภูมิภาคของเคอร์ซัน
договоренности по радиусе.
ตลอดจนทางแนว หลังแล้วก็
Румынская мина
โดยโดยถึงการใช้อาวุธระยะไกลอย่างโดรนเจอรา
Т М шестьдесят два
เนียมแล้วก็ขีปนาวุธอาวุธระยะไกลโดยเฉพาะอิสกันเดอร์แล้วก็คินเซลครับผมในการบุกโจมตีแนว
Б производится в Румынии.
หลังของยูเครนทั้งในด้านภาคส่วนของพลัง
Кумулятивная мина
งาน
выносным датчиком цели.
การโรงงานผลิตโดรน ศูนย์บัญชาการแล้วก็ทำการโจมตีในส่วนของทรัพยากรแล้วก็
Мина противобортовая, то есть при срабатывании
ในจุดของเสริมสร้างกำลังพลที่จะเป็น
датчика цели мина срабатывает в стороне
การบั่นทอนกำลังของทางยูเครนทั้งในตอนนี้และอนาคตนั่นเองหรือสรุปก็คือ
и происходит выведение своих поражающих
ทั้งทางรัสเซียนั้นเพิ่มแรงกดดันในการทำสงครามพล่ากำลังกับทาง
района Чешская противотанковая мина
ยูเครนนั่นเองครับ และหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมกองทัพรัสเซียไม่เปิดฉากบุกขนาดใหญ่ใส่กองทัพยูเครน
стандартного применения страна производит
ซึ่งตรงนี้มีเหตุผลอยู่ครับ การใช้กองกำลังขนาดใหญ่ในการบุกตะลุยไปข้างหน้านั้น
Германия. Это блок НАТО производится в Германии.
ย่อมต้อง อาศัย
Так и в Америке
การส่งกำลังบำรุงที่ต่อเนื่องครับผม
не представляется возможным кассетным боеприпасом,
ซึ่งเรา ก็เห็นแล้วว่า ทางกองทัพรัสเซียนั้น ก็มักจะประสบปัญหาการถูกตีตัดเสบียงหรือว่าส่งกำลังบำรุงไปไม่ทัน
магнитным датчиком цели. То же самое при подходе
และเนื่องด้วยช่วงนี้ในทางแถบยุโรปแล้วก็ทางรัสเซียยูเครนนั้นเป็นอยู่ในช่วงฤดู
любой человек, имеющий металл,
หนาวนั่นเองครับ
инициирует данное химическое
หรือว่าฤดู
средство уничтожения.
ใบไม้ผลิหรืออะไรก็ตามแต่ดังนั้น
Да, у нас есть Мишка,
แล้ว สิ่งที่ เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือใน
тоже был в Суджанском районе обнаружен, заминирован.
ทางภาคพื้นดินนั้นกองทัพรัสเซียได้ทำการยึด แล้วก็ทำการบุกโจมตีเพื่อเปิดเส้นทางการส่งกำลังบำรุง
В общем-то, уже обыденным способом.
ตลอดจนเคลียร์เส้นทางสำหรับการบุกในฤดูร้อน
Прищепка, два провода, предохранитель.
ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ
Если игрушку поднимаем, провод где-то уже привязанный,
แล้วก็ณขณะนี้ทางกองทัพรัสเซียก็เร่งทำการโจมตีแนวหลังของทางยูเครนอย่างที่ทุกท่านเห็นข่าว
предохранитель уходит, происходит монтаж. Дальше монтаж в обыденном, когда
ถ้าใครติดตามข่าว สงครามรัสเซียยูเครนเป็นประจำจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ทางกองทัพรัสเซียนั้นมักจะส่งโดรนเจอราเนียมและก็จรวดขีปนาวุธระยะ
всем хочется поднять когда пауэрбанк, хочется проверить, он заряд поставили, заряда нет,
ไกล ยิงเข้าใส่ทั้งกรุงเคียฟแล้วก็ในส่วนของ
то же самое Взяли вот
เส้นทางส่งกำลังบำรุงตลอดจนโรงงานผลิตอาวุธของทางยูเครนอยู่เป็นประจำนั่นเองครับผม
действительно можно против, хочется поднять с наклонной, да,
แล้วก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ
берете,
การลงลึกในรายละเอียดตลอดจนยุทธวิธีแล้วก็แผนที่หรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆนั้น
переворачиваете, открыто, да, времени маловато.
ผมจะลงลึกในคลิปถัดๆไปกันแล้วกัน
Если боевой такие у нас такие
แล้วก็อย่า ลืมเข้าไปในกลุ่มของเรากันด้วยครับชื่อกลุ่ม
есть,
RU News แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วก็
боевой проверять, проверять, проверять,
ในกลุ่มนั้นอัปเดตข่าวสารทุกวันครับ อาจจะไม่ละเอียดเท่ากับการทำคลิปแต่ว่าก็คงจะพอแก้ขัดสำหรับทุกท่านได้ แล้วก็
Здесь представлены два вида основных
สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ท่านที่ติดตามเสมอมาแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกทั้งหลายทั้งปวงด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
дронов. Это сбросы, которые выполняют дистанционное минирование. И взрыватели, все. Это был хлор.